กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Turn on Beauty กับช่วง Doctor Knows Better ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งอยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับสวัสดีครับ
ะ
นายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะจิ๋วต้องบอกเลยนะคะว่าการเสริมจมูกหรือว่าการศัลยกรรมจมูกนะคะ เป็นเรื่องที่สาวๆไทยหลายคนเนี่ยเฮ้ยต้องรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็ต้องแบบอยากทำกันอยู่แล้ว
เฮ้ย
ถูกปะคะ
ใช่แล้วอ่ะเรามาเริ่มเลยดีกว่าค่ะ สาวไทยส่วนใหญ่มีปัญหาคือจมูกแบน
ใช
มีวิ่ธีไหนบ้างคะ
ครับคือโครงหน้าของคนเอเชียนะครับหรือว่าโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยนะฮะก็คือจะมีปัญหาเรื่องของจมูกนะครับซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของใบหน้าเนี่ยจะแบนนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าตาม
ค่ะ
concept มันเนี่ย มันควรที่จะต้องโด่งขึ้นเพื่อเป็นจุดศูนย์กลางแล้วมันจะทำให้หน้าเนี่ยชัดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้คนไทยหรือคนเอเชียเราเนี่ยชอบที่จะเสริมจมูกมากที่สุด
แล้วมีวิธีไหนบ้างคะ
ครับ ซึ่งวิธีการเสริมจมูกจริงๆเนี่ยถ้านับจากอดีตเลยเนี่ยนะครับมันก็มีหลายวิธีนะครับพัฒนามาเรื่อยๆนะครับก็ตั้งแต่ถ้าเราพูดถึงกลุ่มใหญ่ๆเลยก็คือกลุ่มใช้วัสดุธรรมชาตินะครับก็คือเรื่องของการใช้ว่าตัวเราเองเนี่ยนะฮะมาเสริม
นึกว่าใช้ไม้วัสดุธรรมชาติ <laughs> โอเค ใช้อวัยวะในร่างกายของเราเอง
อวัยวะของเราเองใช่ครับผมสมัยก่อนก็มีการใช้พวกซี่กระดูกซี่โครงนะฮะหรือว่าตัวเนื้อไขมันของเราหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของกระดูกหลังหูมาช่วยนะครับอีกส่วนนึงคือเป็นกลุ่มของวัสดุสังเคราะห์นะครับซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันก็จะมีเรื่องของซิลิโคนซึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยนะฮะนี่ก็คือ
นี่ซิลิโคน
ซิลิโคนฮะแจกเอาให้ดูนะครับ
นี่นะคะ
ลักษณะซิลิโคนก็เป็นวัสดุแบบนี้ฮะ
นี่นะคะ อาจารย์ปลุกเสกแล้วใช่ไหมคะ
ครับ <laughs>
ไม่ใช่ค่ะ
มันต้องมี
ครับ
<laughs> ของแข็งของแข็ง
การแจกของขลัง
ครับซิลิโคนก็เป็นวัสดุเฉพาะนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าเข้าไปอยู่ในร่างกายเราเนี่ยมันก็จะไม่มีปฏิกิริยาต่อต้านนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเช่นกลุ่มของวัสดุที่เรียกว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
PTFE หรือ Gore-Tex นะครับซึ่งจริงๆกลุ่มนี้เนี่ยดีที่สุดหรือเปล่าก็ยังบอกว่ายังไม่ดีณปัจจุบันก็ยังคิดว่าซิลิโคนเป็นวัสดุที่เหมาะที่จะทำการเสริมจมูกที่สุดครับผม
กอเทคเป็นยังไงอะคะ
Gore-Tex ก็คือเป็นวัสดุสังเคราะห์อีกชนิดหนึ่งซึ่งเขาใช้ในการเย็บแผลนะฮะแล้วก็บางทีก็ไปใช้เย็บหัวใจใช้เย็บอะไรแต่ไม่ได้หมายความมันดีมากนะฮะหมายความว่าร่างกายเราเนี่ยสามารถรับได้นะครับแต่เขาก็ผลิตออกมาเป็นลักษณะโครงสร้างขึ้นมาเป็นฟอร์มที่สามารถที่จะเสริมได้แต่ข้อเสียมันก็มีเยอะนะฮะก็คือว่าอาจจะทำให้
ค่ะ
รูปทรงมันไม่ค่อยคงตัวนะฮะความยืดหยุ่นไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ตัวมันจะฝ่อเล็กลงนิดนึงหลังจากที่เสริมไปแล้วนะฮะนั่นคือกลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มธรรมชาติกลุ่มสังเคราะห์ก็ปัจจุบันก็ยังมีการพัฒนาขึ้นไปอีกก็คือยังมีการใช้2อย่างมาปนกันนะครับเช่นบางทีเนี่ยเราใช้ซิลิโคนอย่างเดียวในการเสริมจมูกแล้วปรากฏว่ามันเกิดปัญหานะครับ
ค่ะ
นะ
ก็คือว่ามันตึงเกินไปนะครับหรือว่ารูปทรงไม่เป็นธรรมชาติเราก็มีการผสมกับการใช้กระดูกหลังหูมาเสริมปลายนะครับซึ่งจะทำให้จมูกเนี่ยมันอยู่ได้ดีกว่ารูปทรงสวยกว่าครับ
ค่ะ ก็คือกระดูกอ่อนหลังหูนี่ก็คือจะอยู่ที่หลังหูเลยนะคะ
กระดูกหลังหูฮะ
ก็คือว่าสมมุติว่าเราเอามาใช้เนี่ยใบหูเราก็ยังปกติเหมือนเดิม
ยังปกติฮะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
คือครับก็คือจะเอามาแค่นิดเดียว
ค่ะ
ไม่ได้ตัดทั้งหูใช่ไหมคะ
นะครับ ไม่ได้ล้างหู
วาย
โอเค
โอ้กระดูกอ่อน
เอามานิดเดียวแล้วก็เอามาใช้แค่เสริมแค่บางส่วน
เออ
อ๋อแค่ตรง
นะทั้งนี้นั้นก็คือ
อ๋อ
ปลาย
แล้วแต่เทคนิคแพทย์แต่ละท่านซึ่งก็จะมีเทคนิคต่างกันไปบางท่านก็อาจจะเอาเซลล์ผิวหนังมานะฮะเนื้อจากขมับหรือขาหนีบหรืออะไรอะไรก็ตามแต่ว่า ถ้าตามความเห็นผมปัจจุบันที่ดีที่สุดก็ยังเป็นเรื่องของกระดูกหลังหูในการเสริมครับผม
แล้วเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์กับไขมันเข้าจมูกล่ะคะ
ถ้าจริงๆเรื่องของเอาเรื่องของการไขมันฉีดไขมันก่อนนะฮะก็คือไขมันฉีดเข้าจมูกมันไม่ใช่วิธีใหม่ไม่ใช่เทคนิคใหม่คือเขาอาจจะใช้กันมาเป็น 10-20 ปีแล้วนะฮะก็คือการใช้เซลล์ไขมันตัวเราเองฉีดเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันปลูกถ่ายเนื้อเยื่อเราเองนะฮะก็คือการย้ายจากที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งนะครับแต่ทีนี้
ค่ะ
เนื่องด้วยไขมันเป็นของเหลวนะครับทีนี้พอเราฉีดเข้าไปมันจะไม่ค่อยคงตัวนะครับมันก็มี2ลักษณะก็คือดูดออกมานะฮะแล้วก็ฉีดนะฮะอันนี้ก็คือแน่นอนเป็นของเหลวอีกส่วนหนึ่งบางทีก็เอาเซลล์ไขมันมาเป็นเหมือนเป็น graft เป็นเนื้อเลยใส่เข้าไปก็มีแต่จาก ความเห็นผมคิดว่ายังมันคือเขาก็ทำมานานละแล้วก็ออกมามันก็ยังไม่ค่อยธรรมชาติแล้วก็บางทีมัน take แค่บางส่วนนะฮะส่วนที่ตายมันก็เกิดพังผืดสร้างขึ้นแล้วก็ไม่ได้รูปทรงที่สวยงามครับผม
ค่ะ
อ๋อรูปทรงอาจจะไม่
ดังนั้น
ไม่
คงที่
ค่ะดังนั้นตามความเห็นของคุณหมอก็คือคิดว่าซิลิโคนเนี่ยแหละเป็นวัสดุที่เหมาะสมที่สุด
คงที่ฮะ ยังเป็น ใช่ครับยังเป็นช้อยที่ดีที่สุด
ทีนี้ได้ยินเรื่องสารแปลกปลอม
ก็ ค่ะ
ค่อนข้างเยอะก็คือเขาก็เรียกว่าเป็นฟิลเลอร์เหมือนกัน
ถ้าฟิลเลอร์ก็คือมันแปลตรงตัวก็คือสารที่เติมเต็ม
ค่ะ
นะฮะแต่ทีนี้เราอาจจะไม่เรียกสารแปลกปลอมว่าเป็นฟิลเลอร์นะฮะมันก็ตั้งแต่อดีตมาแล้วเนี่ยคนก็พยายามที่จะทำไงให้จมูกโด่งขึ้นมีโหนกแก้มมีคางโดยการไปพยายามฉีดสารต่างๆเข้าไปนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่กลุ่มนั้นก็คือใช้ลองผิดลองถูกนะครับโดยไม่มีความรู้ทางการแพทย์เขาก็จะเอาพวกกลุ่มของน้ำมันนะฮะหรือน้ำมัน
ค่ะ
baby oil น้ำมันมะกอกนะครับมัวๆ
อืมมัวๆเอา
เฮ้ยเอา baby oil มาฉีดจมูกบ้าจริง
เอาไปนะฮะ ใช่ครับฮะซึ่งพวกนี้แน่นอนคือมันเป็นสารแปลกปลอมร่างกายเราไม่รับนะฮะพอฉีดปุ๊บ สักระยะหนึ่งนะครับร่างกายแล้วก็จะมีการสร้างพังผืดขึ้นมาหุ้มมันเหมือนกับว่าอันเนี้ย
ต้านใช่ไหมคะ
มันต้านไม่รับมันทีนี้บางทีมันกระจายไปไม่เท่ากันสร้างพังผืดไม่เท่ากันอันนี้ก็จะทำให้เสียโฉมเลยนั่นคือว่ามันก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นคลื่นนะฮะกระจายอยู่บางทีฉีดจุดหนึ่งมันไหลไปอีกที่หนึ่งเป็นเม็ดๆกระจายหมดและมันจะสร้างพังผืดขึ้นมามากทำให้เนื้อดูหนาใหญ่นะฮะแล้วก็ไม่ได้รูปทรงซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าฉีดไปแล้วเนี่ยคือพลาดไปแล้วนี่ก็คือพลาดเลยนะฮะข้อสำคัญคืออย่าไปทำเด็ดขาดโดยเฉพาะสถานที่ที่ไม่ใช่โรงพยาบาลหรือคลินิกสถานพยาบาลพวกนี้นะจะมีเยอะมากนะครับบางทีก็ในอินเทอร์เน็ตชวนกันไปฉีดที่นู่นที่นี่อันนี้ต้องระวังให้ดีครับ
สถานพยาบาล อืมแล้วจูเคยได้ยินค่ะคุณหมอว่าเฮ้ยพอเสริมจมูกมาแล้วปลายจมูกบางอย่างเงี้ยคือมีลักษณะแบบไหนคะเราแก้ยังไงคะ
ครับถ้าพลาดแล้วพลาดเลย ฮะ อ๋อ ซึ่ง เนื้อจมูกคนเราเนี่ยมันจะมีความสามารถในการยืดหยุ่นได้ไม่เท่ากัน
ค่ะ
บางคนเนี่ยเนื้อหนานิ่มยืดได้ดีนะฮะแต่บางคนเนี่ยก็ตึงบางแล้วก็ไม่ค่อยจะรับเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเสริมไปบางครั้งอาจจะเกิดปัญหาลักษณะว่าปลายบางเกิดขึ้นนั่นคือว่าเราฝืนมันออกมาแต่ว่าเนื้อมันไม่ยืดตามแล้วทำให้เกิดอาการบางซึ่งก็อาจจะบางน้อยๆนะฮะดูเหมือนใสๆหรือบางมากจนเสี่ยงที่เขาบอกว่าจะทะลุนะฮะซึ่งวิธีแก้ปัจจุบันมันก็คือเราก็ต้องถอย
ค่ะ
ให้มันสั้นนะครับให้ยอมให้มันไม่โด่งยอมให้มันสั้นหน่อยหรืออีกทีหนึ่งก็คือใช้วิธีที่ค่อนข้างจะนิยมมากขึ้นในปัจจุบันก็คือใช้กระดูกหลังหูมาเสริมปลายนะครับซึ่งกระดูกหลังหูเนี่ยจะเป็นวัสดุธรรมชาติคือเป็นเนื้อเรา มันจะมาป้องกันหัวซิลิโคนกับหนังเราทำให้มันดูมี volume มากขึ้นแล้วก็ป้องกันเรื่องของโอกาสบางเนี่ยจะน้อยลง
อ๋อ
ครับผม
เชื่อว่าคุณผู้ชมคงอยากจะเห็น จมูกที่เสริมด้วยซิลิโคนและต่อด้วย <laughs> กระดูกอ่อนหลังหูใช่ไหมคะนี่เลยค่ะ
ใช
เอ่ หน้าตาเป็นอย่างนี้
ของพี่แยก็ใช้กระดูกหลังหูเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช้กระดูกอ่อนหลังหูเหมือนกันค่ะทีนี้อยากให้คุณหมอช่วยบอกข้อจำกัดในการเสริมจมูกนิดนึงเพราะว่าเรื่องการเสริมจมูกเนี่ยบางทีคนไข้บางคนคาดหวังเยอะเอารูปดาราดังเช่นหญิงแย้ที่สวยมากๆมาเราเล่นเอาใหม่
อืม ใช่
<laughs> เอารูปดาราดังอย่างเช่นพี่อ้ำพัชราภามาให้คุณหมอดูแล้วบอกว่าอยากได้แบบนี้ค่ะแต่คุณหมอบอกว่ามัน
อยากได้ทรงนี้เลยค่ะ
ไม่เหมือน
มันไม่เหมาะกับรูปหน้าอย่างนี้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
คือโดยหลักการเนี่ยเราจะต้องดู concept โครงสร้างใบหน้าด้วยนะครับนั่นคือว่าอย่างกรณีของผมเนี่ยผมก็จะให้คนไข้อันที่หนึ่งคือบอกความชอบก่อนนะครับว่าชอบยังไงหน้าตาเป็นยังไงที่ชอบควรจะเอารูปมาให้ดูนะครับเพราะบางทีเราอธิบายด้วยคำพูดเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนเช่น
ค่ะ
ค่ะ
ผมบอกว่าเอาโด่งนิดเดียวแต่รูปที่เอามาให้แต่รูปเนี่ยโอ้โหแบบโด่งเยอะม
ค่ะ
โด่งมาก
าก โด่งมากลูกครึ่งเลยอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยก็คือเอารูปมาให้ดูก่อนนะฮะอันนี้เป็นต้องบอกเขาว่าเป็นแนวทางนะฮะไม่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแนวทาง
ได้แปลว่า ทำให้เหมือนคนนี้ไม่ใช่คือเป็นแนวทางที่ชอบว่าเป็นยังไงประการที่2คือต้องดูโครงสร้างใบหน้า
อืม
ว่ามันรับกันหรือเปล่ากับสไตล์หน้านี้และสุดท้ายก็คือต้องดูว่าเนื้อไหวหรือเปล่านะฮะทีนี้เรื่องความคาดหวังนะฮะความคาดหวังนี่เป็นเรื่องสำคัญเลย
อืม
ค่ะ
เวลาที่จะคุยเนี่ยเราต้องบอกว่าอันนี้คือแนวทางนะออกมาเนี่ยได้แค่ไหนขึ้นกับโครงสร้างเนื้อของแต่ละคนว่ามันจะรับหรือเปล่าหรือว่าสามารถที่จะยาวได้แค่ไหนโด่งได้แค่ไหนคาดหวังเกินไปเนี่ยมักจะผิดหวังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคาดหวังสูงสำหรับศัลยกรรมเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้เสมออาจจะมีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆซึ่งต้องศึกษาให้ดีด้วยฮะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าก่อนที่จะทำเนี่ยก็ควรศึกษารายละเอียดมาก่อนแล้วหรือว่าถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามคุณหมอก่อน
ใช่ครับต้องคุยกันให้ชัดเจน
ใช่ค่ะบางคนไปถามในเว็บบอร์ดเนาะใครก็ไม่รู้มาตอบหมอก็ไม่ใช่นะเอาเป็นว่ามีปัญหา
ใช่ อาจจะมีขึ้นชื่อว่าหมอแต่ใช่หมอจริงหรือเปล่า
เออหมอดูหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้ ใช่ครับเพราะเดี๋ยวนี้พวกในอินเทอร์เน็ตนะครับข้อมูล
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ในเว็บเนี่ยมันค่อนข้างจะไวแต่
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เองเนี่ยบางครั้งเป็นข้อมูลที่ผิดนะครับบางทีก็
อืม
จำกันไปผิดพูดมาผิดแล้วบางทีก็เป็นความเข้าใจของคนทั่วๆไปที่ไม่ใช่แพทย์เนี่ยแล้วก็แสดงความเห็นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดีที่สุดคือถามปรึกษาคุณหมอที่รักษาว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง
ค่ะแล้วจิ๊บก็มีคำถามสุดท้ายที่จะมาถามพี่หมอนะคะก็คือสำหรับคนที่อยากจะศัลยกรรมจมูกเนี่ยควรเตรียมตัวยังไงคะทั้งก่อนแล้วก็หลังการผ่าตัดค่ะ
อย่างแรกเลยก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนนะฮะว่าเรากำลังจะทำอะไรนะครับภาวะแทรกซ้อนมีอะไรบ้างรับได้หรือเปล่าแล้วก็ศึกษาสถานที่จะทำผ่าตัดว่าเป็นคุณหมอจริงๆไหมนะครับบางทีเนี่ยเป็นหมอเถื่อนนะครับนอกจากศึกษาข้อมูลแล้วก็คือต้องเตรียมสภาพร่างกายเราให้พร้อมนะฮะตัวเราต้องช่วงนั้นต้องสุขภาพแข็งแรงอย่าให้ป่วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับหยุดวิตามินอาหารเสริมต่างๆนะครับเพราะบางชนิดเนี่ยมันจะมีผลต่อการหายตัวของเลือดซึ่งจะทำให้เลือดหยุดช้าบวมช้ำนานนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เตรียมข้อมูลไปปรึกษาคุณหมออย่างละเอียดอันนี้คือก่อนผ่าตัดนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ส่วนหลังผ่าตัดก็คือ ปรึกษาคุณหมอว่าต้องเตรียมการหลังผ่าตัดอย่างไร เช่นประคบเย็นนะครับ นอนยกศีรษะสูง 48 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญคืออย่าเพิ่งประเมินรูปทรงหลังผ่าตัดทันที เพราะว่าช่วง 3 สัปดาห์แรกนี่บอกเลยว่าจะบวมนะฮะ รูปทรงที่แท้จริงยังไม่มา
ค่ะ
บางคนเครียด ทำเสร็จปุ๊บอยากจะผ่าออกอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็มี
พี่หมอก็ทำไมมันใหญ่จังเลยอ๋อมันยังบวมอยู่
ใช่มันใหญ่ มันบวม มันสูง จมูกสั้น มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น
ค่ะ
แต่สุดท้ายคือรอเข้าที่นะฮะ หรือถ้ามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาคุณหมอที่ผ่าตัดครับ
เรียกได้ว่านะคะครอบคลุมในเรื่องของเนื้อหาเกี่ยวกับการเสริมจมูกจริงๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเรื่องการเสริมจมูกจริงๆนะคะเราก็สามารถหาข้อมูลได้เพิ่มเติมนะคะใน
ค่ะ
Google ก็ได้ค่ะแล้วก็หาข้อมูลจากหลายๆที่และแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้จริงๆเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เราก็ได้รู้เทคนิคการแต่งหน้าสไตล์ pop art จากพี่แย้ไปแล้วนะคะ
แล้วก็ได้ไปลุยช้อปปิ้งแบบนักศึกษาสไตล์กับน้องอาชีพที่ตลาดนัดธรรมศาสตร์
จากนั้นนะคะก็ต่อด้วยน้ำยาทาเล็บที่แห้งเร็วที่สุดเราก็ได้รู้ไปแล้วนะคะว่าเป็น A หรือ B
และสุดท้ายค่ะก็คือความรู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมจมูกกับคุณหมอนพรัตน์รัตนวราหะหล่อมาก
เออเบาๆก็ได้ค่ะรู้แล้วค่ะ
จริงเหรอ
<laughs> เอ้ยรู้กันหมดบ้านหมดเมืองแล้วค่ะพี่แย่
เขินนะคะอย่าลืมนะคะผู้หญิงอย่างเรานะคะหยุดที่จะสวยไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวกระเทยจะสวยกว่านะคะอย่าลืมนะคะ
ใช่ค่ะ ถูก
Turn on TV ของคุณค่ะมาที่ PPTV Digital HD ทุกวันเสาร์เวลา
HD 10:35 นนะคะกับรายการ
Turn on Beauty คลิกสวยเป๊ะเจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คลิกสวยเป๊ะ สวัสดีค่ะ